หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
น้องบิงหนูฟันโยกแล้วเหรอ อุ้ยดูฟันบิงสิอ้าว
หนูกินชาไข่มุก
อ้าวชาไข่มุกเหรออ้าวแล้วไบร์ทล่ะไบร์ทฟันโยกหรือเปล่าจริงปะ ฟันโยกหรือว่าชาไข่มุก
ฟันโยก
จริงเหรอไหนคู่ไหน ฟันโยกกี่ซี่
เนี่ย
อ๋อหนึ่งซี่เฮ้ยไบร์ทไหนอ้าปากสิ อ้าว ฟันขึ้นแล้วว่ะ น้องไบร์ทฟันขึ้นแล้วครับทุกคนฟันหน้าเนี่ยฟันโยกแต่ว่าฟันยังไม่หลุดเลยอะฟันข้างในขึ้นออกมาแล้ว อย่างนี้นะครับถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราควรไปหาหมอฟันพ่อแบงก์ก็เลยพาน้องไบร์ทมาหาหมอฟันแล้ววันนี้น้องไบร์ทกลัวไหมครับ ไม่กลัวพร้อมไหมวันนี้เราจะมาถอนฟันกันนะน้องบิงล่ะน้องบิงถอนไหม <laughs> น้องบิงอ่ะจะเขาเรียกว่าฟันน้ำนมฟันน้ำนมทุกซี่เลยฟันยังแข็งแรงอยู่แล้ววันนี้พ่อแบงค์มีที่เก็บฟันมาด้วยไหนขอดูหน่อยพ่อแบงค์ใส่กระเป๋าไว้ถ้าถอนฟันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บกัน เฮ้ย เฮ้ยไหน ใช่ไหมนี่เรามีที่เก็บฟันมาด้วย ลองเปิดดูสิครับมีฟันใครอยู่หรือเปล่า มีฟันยักษ์อยู่หรือเปล่ามันมีอะไรอยู่ อุ้ย <laughs> นี่ทุกคน มันมีฟันฟันแป้งเพโดอยู่ข้างใน อุ้ยบิงเอาออกได้เหรอ อึ๊บอึ๊บ
มันไม่เป็นรูปอ่ะ
อ๋อมันเอาออกแล้วมันเละเหรอ อันนี้เอาไว้เก็บฟันเนาะเดี๋ยวถ้าเราถอนฟันเสร็จแล้วเราจะมาเก็บไว้ในนี้ก่อนโอเคไหมถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับนี่ครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วคลินิกทันตกรรมสยามสมายนะครับเดี๋ยวเราจะไปถอนฟันกันครับ ปิดประตูเลยครับบาย โอเค เดินเข้าไปเลยครับ สวัสดีครับขออนุญาตนะครับ
อืม
จ้ะนั่งเลยครับ
นั่งเลยค่ะ น้องเคยทำฟันไหมคะคุณหมอ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนี่คือครั้งแรกเหรอคะ
ครั้ง ครับ
อ่าโอเคหนูชื่อเล่นชื่อ
น้องไบร์ท
ชื่ออะไรนะคะ น้องไบร์ท น้องไบร์ทค่ะน้องไบร์ทค่ะเดี๋ยวน้องไบร์ทจะบ้วนปากซ้ายมือให้คุณหมอก่อนนะคะถอดแมสออกเลยนะคะถอดแมสออกเลยค่ะ
ถอดแมสห้อยคอไว้
แล้วก็ค่ะ บ้วนน้ำนิดนึง บ้วนน้ำ ค่ะ บ้วนน้ำอ่ะนั่งคุกเข่าค่ะ อ่าโอเค หนูถูเดินเองเลยก็ได้ลูก ไบรท์ใช่ไหมคะบ้วนลงอ่างเลยนะ
ครับน้องไบร์ท
โอ้ยบ้วนเบาๆลูกเดี๋ยวกระเด็นโดนหน้าหนูลูก โอเค โอเคเดี๋ยวนั่งนิ่งมาเลยค่ะ นั่งนิ่งมาเลยนะ เจ็ดขวบใช่ไหมคะ
ใช่ครับอายุเจ็ดขวบ
ไบร์ทค่ะเดี๋ยวคุณหมอจะปรับนอนนะคะมันจะเหมือนหนูขึ้นเครื่องบินหนูเคยขึ้นเครื่องบินไหม ไม่เคย
<laughs>
เดี๋ยวเนี่ยเก้าอี้เนี่ยมันจะลอยขึ้นเหมือนยานอวกาศเลยนะพร้อมนะหนึ่งสองสามตึ้ง นี่ ขยับขึ้นตัวเลย อ่ะหนูสามารถขยับขึ้นหมอนหมอนอยู่นี่
อ่าขยับขึ้นมาอีก
หนูขยับขึ้นมาดูก็ได้หมอนอยู่ตรงนี้นะคะหนูขยับให้หัวอยู่บนหมอนเลยอีกอีกเอาให้ชนมือคุณหมออีกนิดนึงโอเค
อีกนิดนึง โอเค เก่งมาก
อ่าอันนี้นะคะเดี๋ยวผ้าห่มไว้ก่อนเนาะเวลามันจะได้ไม่กระเด็นโดนเสื้อหนูนะคะวันนี้มาทำอะไรคะคุณพ่อ
เออฟันโยกครับ
ฟันโยก
ครับ ฟัน ฟันหน้าด้านล่าง
โอเค
ครับโยกหนึ่งซี่
อ่ะ โยกหนึ่งซี่โอเค
แล้วก็มีฟันแซมด้วยครับ
อ๋อฟันแซมอันนี้คือฟันแท้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวคุณหมอดูซิน้องไบรท์
ครับน้องไบร์ท
อ่ะไบรท์เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวคุณหมอจะเอาฟันที่โยกโยกออกให้ให้นะแล้วเดี๋ยวฟันแท้ของหนูอยู่ข้างในมันจะได้ดันตัวออกมาโอเคอ่ะทีนี้กระบวนการทำหนูยังไม่เคยทำฟันใช่ไหมอ่ะอันนี้จะเป็นกระจกของคุณหมอนะคะคุณหมอขอตรวจฟันหนูก่อนเนาะดูว่าซี่อื่นมีฟันผุหรือเปล่าเนาะอ่าส่วนอันนี้จะเป็นคทานับฟันนะคะเป็นคทาวิเศษคุณหมอไว้นับฟันอ่าอาปากกว้างเลยโตสุดๆอาโตเป็นฮิปโปได้ไหมคะลูกอ่าอากว้างโตเป็นฮิปโปอ่าอันนี้มีเหมือนเริ่มจะผุผุนิดนึงนะอ๋อทำหน้าเก๋อ่าอากว้างเลยค่ะขอดูฝั่งนี้บ้างอืมฟันหนูสะอาดใช้ได้เลยนะเนี่ยใครแปรงให้หนูคะ
หนูแปรงเองค่ะ
หนูแปรงเองว้าวสุดยอดเลยขนาดแปรงเองเนี่ยสุดยอดเลยสะอาดมากเลยใช้ได้เลยนะเนี่ยเนี่ยค่ะฟันน้องด้านหลังอะการกรามน้ำนมอะค่ะมันจะค่อนข้างแบบชิดกันมากๆเลยนะคะทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเลยเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ชิดกันเกินไปเหรอครับ
เอ่อก็คือไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะคะแต่ว่าปัญหาคือเวลาน้องแปรงอะค่ะตามซอกฟันพวกเนี้ย
ครับ อ๋อ
มันจะแปรงเลื่อยเข้าไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นก็คือแนะนำว่าให้ใช้ไหมขัดฟัน
ครับ ครับ
ใช้เป็นไหม
เป็นครับน้องเคยใช้แต่ก็ไม่ได้กำชับ
เป็นเนาะ เออโอเค
ก็เลยใช้บ้างไม่ใช้บ้าง
อ่าจริงๆก็ควรจะเป็นหน้าที่ของผู้ปกครองเพราะว่า
ใช่
เด็กวัยนี้คือกล้ามเนื้อมือเขายังไม่ได้พัฒนามากขนาดนั้นนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือแนะนำว่าให้ใช้ไหมขัดฟันตรงบริเวณช่องระหว่างฟัน
ครับ
ทั้งข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าเลย
ได้ครับ
แล้วก็บนล่างด้วยเลยเนาะ
ก็คือทุก ทุก ทุกซอกทุกซี่ครับ
ใช่ทุกซอกใช่แต่เดี๋ยววันนี้เราจะเอาอันนี้ออกกันให้เนาะอ่าถ้าถามว่าตรงบริเวณเนี้ยจำเป็นต้องออกไหม
ครับ
ฟันน้ำนมพวกเนี้ยค่ะ
ครับ
หนึ่งดูว่าอ่ามันโยกแล้วมันเจ็บไหมเจ็บแบบว่าเด็กกินข้าวไม่ได้
อ๋อ ครับ
เวลาแปรงก็เจ็บโยกหรือว่าอีกแบบนึงก็คือเวลาเคี้ยวอย่างเด็กอะก็มีการกระแทกนิดนึงแต่ว่าน้องก็บอกว่ามันไม่ได้เจ็บ
เจ็บ ครับ แต่ตอนกินข้าวเขาก็จะกินลำบาก เพราะว่ามัน มันต้องกัดต้องอะไร
อ่า
ก็จะเอาเข้าปากลำบาก
อ่าก็คือมันอาจจะด้วยความที่ฟันมันอาจจะโยกนิดๆตรงเนี้ยค่ะเวลาที่เขากัดกัดให้ดูนะให้กัดให้คุณพ่อดูสิลูกเคี้ยวสิคะ
ครับ
เนี่ยค่ะ เห็นไหม
ครับ
ฟันบนกับฟันล่างตรงเนี้ยมันสบกระแทกกันพอดี
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เขากัดหรือเคี้ยวเนี่ย ฟันตรงเนี้ยมันก็คือจะขยับ
ครับ มันก็จะทำให้เจ็บ
อ่า แล้วไบร์ทเจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ <laughs> โอเค
<chuckles>
ก็คือถ้าสมมติว่าไม่เจ็บอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อรอให้อ้าปากเนาะ คุณพ่อรอจนให้ฟันเนี่ย ขึ้นมาประมาณสักครึ่งซี่ก็ได้ค่ะ ครึ่งซี่แล้วอันนี้มันยังไม่หลุดก็ค่อยพามาถอนก็ได้
อ๋อครับ
อืม ก็คืออันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สองว่าเมื่อไหร่เราจะถอน
ครับ
อ่า แต่ถ้ากัดกัดฟันหลุด แต่ในทางกลับกันถ้าเป็นฟันบน
ครับ
แล้วฟันกราม อ่า ฟันแท้ค่ะ มันขึ้นอยู่ด้านใน
ครับ ครับ
เออ อันเนี้ยต้องรีบออก รีบพามาถอนออกเนาะ
อ๋อ ครับ
เพราะมันจะมีผลต่อการสบฟันในอนาคต
อ๋อ
อืม
ครับ
ก็ถ้าอ้าปากนะลูก ก็ถ้าเกิดวันนี้ เอ่อ หนูจะไม่ถอนก็ได้นะคะ ก็รอให้มันโยกหลุดไปเองก็ได้ค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยววันเนี่ยค่ะ เห็นคุณพ่อเห็นตรงเหลืองๆไหม
ครับ
เนี่ยเหลือง เหลือง
ครับ
เห็นไหม ก็คือส่วนใหญ่มันก็คือจะอยู่ตรงบริเวณคอฟัน อันนี้เริ่มผุๆนิดนึงแล้วนะเนี่ย
ครับ
นี่ผุแล้วนะเนี่ย
ครับใช่ครับ
อืม เริ่มผุๆอันนี้ก็คือแนะนำว่าให้อุดฟันเนาะ ส่วนไอ้ซอกพวกนี้ค่ะ ก็คือแนะนำว่าให้ใช้ไหมขัดฟันเพราะบางครั้งเวลาแปรงตรงมุมตรงนี้ที่อยู่ตรงซอกอ่ะ
ครับ
มัน
ไม่ออกอ๋อ
ใช่
เห็นเลยครับว่ามันติดออกมา
ใช่ เนี่ยแหละ เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นปะ เนี่ย เขี่ยก็ ก็จะเห็นแล้วว่ามันมีติด
ครับ
มีคราบที่ฟันออกมาเนาะ โอเค เดี๋ยวคุณหมอแปะยาชาให้ก่อนนะคะ แปะไว้ แปะยาชาไปที่ไว้ก่อนนะ อืม แล้วพอเวลาแปะแล้ว เดี๋ยวตรงเนี้ยมันก็จะชามากขึ้น พอเวลาคุณหมอหยดยา หนูก็จะเจ็บน้อยลงนะคะ แปะเยอะๆเวลาหยดยาจะได้เจ็บน้อยหน่อย โอเค ทีนี้เดี๋ยวพอตอนหยดยา ถ้าน้องไบร์ทกลัวน้องไบร์ทหลับตาก็ได้นะคะ นะ อืม แต่คุณหมอสัญญาคุณหมอจะทำให้น้อยที่สุดเลย
แล้วฟันแซมมันมีโอกาสจะเรียงสวยไหมครับ เพราะว่าเห็นมันเบี้ยวๆขึ้นมา
อ่ะ ก็ถามว่าโดยปกติพอฟันน้ำนมอันนี้มันหลุดไปอะค่ะ เดี๋ยวแรงจากลิ้นอะมันจะช่วยดันฟันแท้ที่อยู่ข้างในอะให้มันออกมา
อ๋อ
แต่ถามว่ามันออกมาแล้วอะมันจะเรียงตัวแบบสวยเลยไหม อันนี้ตอบไม่ได้
อ๋อครับ
เนาะ
ก็อยู่ที่หลายอย่าง
ใช่
ครับ
โอเค ไบร์ทค่ะ เดี๋ยวอ้าปากโตให้คุณหมอนิดนึงโอเค เก่งมากลูก เดี๋ยวทีนี้พอตอนคุณหมอหยดยาหนู เจ็บนิดนึงเหมือนมดกัดโอเคนะ นิดนึงนะ อืมเจ็บจัง ตัวใหญ่นิดนึงนะลูกนะ เดี๋ยวนับหนึ่งถึงสิบนะคะ หมอจะนับหนึ่งถึงสิบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแล้ว เดี๋ยวขึ้นลงมาด้วยกันก็ถอนฟันเหมือนกันด้วยใช่ไหมเนี่ย อืม ไม่ต้องกลัวนะยามันขมนะ แปด เก้า สิบโอเค อ่าคุณหมอหยดยาเสร็จละ บ้วนน้ำเลย
เก่งมาก
บ้วนน้ำเลยเก่งมาก นั่งคุกเข่าค่ะคุกเข่าบ้วนน้ำหน่อยนะ
อ่าบ้วนเบาๆนะ
บ้วนเบาๆนะคะบ้วนเบาๆนะอย่าให้กระเด็นโดนหนังนะ วูบวูบออกมาเลยค่ะ
เก่งมาก
อ่าบ้วนอีกบ้วนอีกอ่ะน้ำลายยืดใช่
<laughs>
อ่า ทิชชู่ให้น้องหน่อย เออ
หายขมยังคะ ยังขมอยู่ไหม
หายขมหรือยังคะ
โอเค
อ่าโอเคเสร็จแล้วไปลงมานอนเหมือนเดิมเลย อ่าเดี๋ยวคุณหมอปรับนอนเหมือนเดิมนะคะ
อ่ะยืดขา
อ่าไปขยับตัวขึ้นมาเลย อีก อีกนิดนึงอีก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 หน่อยนึง อีกหน่อยนึง โอเคตอนนี้ก็คือฟันหนูได้หลับไปละ หนูจะไม่รู้สึกเจ็บอะไรแล้วนะคุณหมอก็แค่หยิบฟันออกมาแค่นั้นเองนะคะ
ตอนนี้ฟันน้องก็จะชาแล้วใช่ไหมครับ
อืม ใช่
อืม
อ่าเดี๋ยวคุณหมอ test ก่อนนะ เดี๋ยวคุณหมอ test ก่อนนะ เจ็บเหรอ เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บอ่า
เอามือจับมือไว้นะ
อ่าเดี๋ยวคุณหมอ test นะเจ็บตรงไหนหนูบอกคุณหมอนะคะ เจ็บไหมลูก เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวคุณหมอหยิบฟันออกมา
หลับตาเลย
อาปากตู้อาปากตู้เลยนี่ชง อย่างนี้มองที่คุณหมอ อืม ออกมา เรียบร้อยแค่นี้เอง เจ็บไหม ไม่เจ็บอ่าเดี๋ยวทีนี้ให้หนูกัดผ้านะลูกอาปากนะคะ อ่ากัดเลย กัดเลยค่ะ กัดลงมานะ กัดแน่นๆ กัดแน่นๆเลยนะ กัดแน่นเลยนะเดี๋ยวหมอจะดึงนะ กัดแน่นนะ โอ้ เก่งมาก ปิดปากเลยค่ะ ปิดปากเสร็จแล้ว กัดผ้าแน่นๆประมาณสามสิบนาทีนะคะคุณพ่อ
เก่งมาก ครับ ให้เขาคาบไว้สามสิบนาที
ใช่กัดไว้อย่างเงี้ยค่ะแน่นๆสามสิบนาที
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อันนี้ฟันของหนู เผื่ออยากจะเอากลับบ้าน
ขอบคุณครับ อ่ะไป อืมฟันหนูเล็กนิดเดียวเอง <laughs> อ่ะ
เห็นไหมรากเหลือนิดเดียวมันมาหลุดแล้วอะ
ขอบคุณมากเลยครับ เสร็จแล้วใช่ไหมผมไปรอข้างนอกเลยนะ
เสร็จแล้ว ค่ะ
บายบาย เสร็จแล้วเก่งมาก จับมือหน่อย คาบไว้นะ ไปไปหาแม่ โอเคครับทุกคน ตอนนี้น้องไบร์ทถอนฟันเสร็จเรียบร้อย แล้วกลับมาบ้านแล้ว เราคาบเช็ดชู่เนี้ย เป็นผ้าก๊อซเนาะ ผ้าก๊อซห้ามเลือด เราคาบไว้ทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงแล้ว
ตอนนั้นอะ ตอนนั้นอะหนูนึกว่ามันเป็นมัชเมลโล่
หนูนึกว่ามัดเมลโล่ หมอให้มัดเมลโล่มาเหรอเนี่ย ไม่ใช่ เป็นผ้าก๊อซเอาไว้สำหรับกัดห้ามเลือด เดี๋ยวเราไปแกะกันครับ ไป เข้าไปห้องน้ำเลย คายลงไปเลยลูก โอเค ถุยน้ำลายทีนึง โหไหน หันมาดูซิ เป็นยังไง โอ้ตอนนี้นะครับ ปากน้องไบร์ทยังชาอยู่ อ๋อฟันหลุดไปแล้วหนึ่งซี่ อืม จะได้เรียบร้อยลูก จะได้ดี ฟันที่ขึ้นมาแซมอ่ะ มันจะได้เคลื่อนตัวมาเข้าที่ ตรงที่มันหลุด อีกประมาณหนึ่งเดือนอ่ะ หนึ่งเดือนอ่ะ ฟัน ฟันไบร์ทก็จะค่อยๆเต็มขึ้นมาแล้ว นี่ ถ้าเลือดยังไหลอยู่ คุณหมอบอกว่าให้เรากัดผ้าก๊อซต่อ คุณหมอให้ผ้าก๊อซพ่อแบงค์มาด้วยนะ ไหน พ่อขอดูหน่อยว่าเลือดหยุดยัง อ๋อ เลือดหยุดแล้ว อ๋อ ดูสิทุกคน ตรงฟันน้องไบร์ทอ่ะ เป็นรูเลยนะ เพราะว่าฟันนั้นอ่ะ ถอนออกไปแล้วไง เห็นเป็นรูเลย
นะ
อ่ะ ให้น้องบิงดูสิ เป็นรูไหม ใช่ไหม
อืม
แต่น้องไบร์ทเก่งมากเลยนะ ทุกคน น้องๆทางบ้านไม่ต้องกลัวนะ การถอนฟันไม่เจ็บเลย
ใช่ใช่
เจ็บไหมไบร์ท ไม่เจ็บเลยเนาะ แค่เสียวๆ เราไม่รู้ไง เราครั้งแรกเราก็เลยเสียว แต่พอเราถอนจริงๆอ่ะ มันไม่เจ็บเลยนะบิงไบร์ท แล้วพี่ไบร์ทถอนไวมาก คุณหมอที่นี่เก่งด้วยเนาะ โอเค น้องไบร์ทรู้สึกยังไงครับ
เออยังยังมันมันยังชาอยู่เลย
ชาอยู่ใช่ไหมลูก ยังชาชาปากตรงนี้ยังชาอยู่ใช่ไหม เด็กๆในวัยนี้นะครับ ในช่วงอนุบาลสามถึงปสองเนี่ย ถึงปสองปสามเนี่ย ก็จะค่อยๆ ฟันน้ำนมก็จะค่อยๆหลุดออกไป ฟันแท้ก็จะค่อยๆขึ้นมา ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีปัญหาตรงไหน เจ็บฟันตรงไหน หรือว่าฟันผุเราควรไปปรึกษาคุณหมอนะ เราไปคลินิกทันตกรรมใกล้บ้านได้เลย อย่างน้องไบร์ทก็ไปที่คลินิกใกล้ๆบ้าน ชื่อคลินิกว่าสยามสมายทันตกรรมที่บางปะอินนะครับ ที่นี่น้องๆที่อยู่ใกล้ๆก็มาทำได้นะ คุณหมอเก่งมาก คุณหมอใจดี คุณหมอทำเก่งด้วยไม่เจ็บด้วยนะ มือเบามากๆ
ตอนตอนหนู ถ้าหนูไม่ทำปากปากหนูจะเปิดแบบนี้ตลอดเลย
อ๋อ มันมันรู้สึกเหมือนปากมันเปิดตลอดเลยนะ เพราะมันยังชาอยู่ คุณหมอบอกว่ายาชาเนี่ยจะอยู่ถึงประมาณสองชั่วโมง ประมาณสองทุ่มก็น่าจะค่อยๆหายชาไปแล้วแล้ว
แล้วเวลา มีน้ำลายเขาให้กลืนไปเลยนะลูก เวลาไปถอนฟันหรือไปทำฟันที่มีเลือดออกอ่ะ ห้ามบ้วนทิ้ง
นี่ดูฟันน้องไบร์ทสิทุกคน น้องไบร์ทถือให้พ่อหน่อย โอ้ ฟันน้องไบร์ทเล็กมาก
เล็กจัง
ไหน ดูสิบิง เล็กไหนบิงลองหยีฟันสิ
เล็กเท่าฟันคุณแม่เลยอะ
อืมโอ้ดูฟันแม่ ฟันแม่อันนี้
เล็กเท่าซี่นี้เลย
อันนี้ของแม่เป็นเหล็กดัดฟันใช่ไหม
อันนี้เป็น
ที่ครอบ
อุปกรณ์จัดฟัน
อุปกรณ์จัดฟันดู โอเคน้องไบร์ทงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่องบิงไบร์ทด้วยนะ บ๊ายบาย